ไปดูหมอฤทธิ์กันก่อนนะคะ ก็เมื่อวันเด็กก็มารับงานโหพี่แจ๊กกะรีนก็สายแบ๊วช่วงนี้
อืม แอบเด็กใช่พี่แจ๊ค
ได้แรงบันดาลใจมาจาก แค่หูกระต่ายทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆ ได้แรงบันดาลใจมาจากทีมพี่แพทนะคะ
ดูแบ ว อ๋
อ๋อนะคะ
อ
ก็ถามถึงปีใหม่ที่ผ่านมาคือหมอฤทธิ์เนี่ยเรียนหนักมาก คืออยากจะบอกว่าเรียนหมอนี่เรียนแบบเครียดจริงนะคะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นความเป็นความตายของชีวิตคน
ค่ะ ใช่ชีวิตคน
คือก็เลยไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ มีคนหนึ่งที่หล่อมากเพื่อนพี่ฤทธิ์เนี่ยแหละค่ะเที่ยวเขาใหญ่กัน
ที่ให้ดูเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ที่ที่ที่ดูในภาพที่เขาลงไอจีเนี่ยแหละค่ะไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ
หล่อ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องแบบงอนพี่กันด้วยนี่ไงคนเนี้ยหล่อปะนั่งข้างพี่ฤทธิ์น่ะ
อืม หล่อ หล่อ
นะคะแล้วก
อืม็
เรื่องงอนพี่กันขำๆแล้วก็เรื่องเซ็นสัญญาค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะมันมันจะหมดสัญญากันแล้ว
อืม
แล้วก็ก็ไม่แน่ใจว่าพี่ฤทธิ์จะต่อกับ Exact หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ต้องไปสอบทุนเรียนอีก
ค่ะ
แล้วก็จะมีเวลามาทำงานให้ออฟฟิศไหมนะคะ
อืม
ใครคิดถึงพี่ฤทธิ์นะคะ นี่ที่ดีที่เดียวเลยที่ได้ดูนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ช่องวันยังไม่ได้ดูเลยนะคะ
ต้องที่นี่
เพราะว่าเราตามติ่งมากจริงๆนะคะอ่ะเราไปฟังสัมภาษณ์พี่ฤทธิ์ให้หายคิดถึงกันเลยดีกว่าค่ะ
ทีวีพู ใช่ค่ะ
ปิดเทอมไหมคะช่วงนี้เลยมารับงานได้
ตอนนี้ อ่าปิดสองวันเพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จ
เดี๋ยวปิดเทอมปิดได้สองวันอ๋อ
หมายถึงเป็นแบบปิดเล็กๆเฉยๆแบบระหว่างระหว่างเปลี่ยนบล็อก
อ๋อ
ใช่ครับว่างสองวันก็ลงมากรุงเทพ
พอดีเลย
พอดีเลยนะวันเด็กพอดีเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะถามว่าเอ้ยพี่ฤทธิ์จะกลับมารับงานแบบเต็มๆแล้วหรือเปล่า
ครับ อ๋อเอ่อยังครับก็คือต้องเรียนไปทำงานไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอ่าเหมือนบล็อกน่าจะสบายขึ้นนิดนึงก็คือไม่ต้องไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปลาวเสาร์อาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องไปดูคนไข้เสาร์อาทิตย์ก็คือจะว่างเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ก็จะให้ทำงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อืมค่ะแต่ก่อนหน้านี้มีเห็นแบบคิดถึงเพื่อนๆลงรูปแบบ
อ๋อไปเที่ยวกัน
เออไม่ที่แบบก่อนจบปีใหม่ที่แบบอ๋อ
อ๋อ
อยู่วอร์ดกันแล้วเหนื่อย
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร
หรือหรือว่าจะไม่เจอเพื่อนอีกแล้วหรือว่าไง
อ๋อไม่ครับไม่ครับก็คือเหมือนกับว่าอ่าเราจะ เขา rotate เขาเรียกอะไรแบบหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ
อ่าค่ะอืม
ก็จริงๆก็นัดกันไปเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาเมื่อกี้ไปไปเขาใหญ่มา
อ๋อเหรอ ค่ะ
ใช่ก็ไปกับแก๊งเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันก็คือแบบ
อ่า
มันก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรบล็อกที่ลิศเพิ่งผ่านมาเป็นบล็อกที่หนักที่สุดของของปีห้า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าทุกคนก็เลยแบบล้าล้าแล้วแบบโหยหาการพักผ่อนอย่างเต็มที่
ชาร์จแบตชาร์จแบต
ใช่ก็เลยแบบว่าเออเราสอบเพิ่งเสร็จเราเรานัดกันไปพักผ่อนละกันอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
ก็ก็เลยไปนัดกันไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะไปกี่วันมาคะเห็นถ่ายรูป
ไปได้แค่สองวันครับ
ค่ะ
ประมาณสองวันไปนอนอยู่สองคืน
นี่ battle กับมาลดีฟปะคะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่รู้ว่าเขาไปด้วย
เขาว่าปุ๊บปั๊บทัวร์
เห็นรูปเขาแบบโอ้ได้ไปเที่ยวแล้วดีใจใช่ครับ
อืม ค่ะก็กลับมาเจอแฟนๆเป็นไงบ้างคะวันเด็กด้วย
อืม วันเด็กด้วยวันนี้ก็ก็ดีครับน่ารักนะครับแฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมแบบว่ามามาเยอะเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ดีใจที่แบบว่า ไปงานไหนก็ยังแบบยังมาหาฤทธิ์แบบเยอะแยะอย่างนี้เหมือนเดิมตลอดเลย
ยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่น
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่โน่อะคะเจอยังพี่โน่พี่กัน
อืม ไม่ได้เจอฮะจริงๆไม่ได้เจอทั้งคู่เลย
ค่ะ
เพราะว่า คือช่วงเดือนหลังนี่ยังไม่มีเวลาว่างไงครับใช่ก็เดี๋ยวก็คง
อ่า นัดเจอกันแหละนะ
มั้ง
แหม่ ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง
<laughs> ฮะ
งอนเหรอหรือว่าไงคะ
ใคร
กับพี่กัน
ไม่
หรอ
ไม่ไม่มี
เออมีเรื่องอะไร
ใช่
อ๋อ
<laughs> ถามกันเอา
ไม่ เอาเหรอแซวกันเล่นๆมาค่ะ
ไม่มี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 ส่วนใหญ่เล่นกันนั่นแหละ
อืม
ใช่ครับใช่เล่นให้เลย
ขำไปขำมา
ฮะ
ครับอำกันไปอำกันมา
คงงั้นแหละอำไปมาเดี๋ยวก็โกรธกันจริง
ค่ะสี่พี่ฤทธิ์ค่ะอ่ะขออัปเดตหน่อยค่ะเรื่องสัญญาอ่ะ
อ๋อก็ กำลังรอวันว่างอยู่ครับก็รู้สึกว่าจะเป็นเร็วๆนี้
ค่ะ อ่า
กำลังนัดคิวไปแล้วว่า ว่าจะคุยกันให้ให้
คุยในเรื่องรายละเอียด
ในเรื่องรายละเอียดว่าจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวได้ยังไงก็จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าลิก็ลุ้นเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ตัวลิก็ลุ้นเหมือนกันไม่ใช่แค่ว่าทุกคนลุ้นลิก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะมาเป็นยังไงเพราะว่าทุกอย่างต้องคุยให้ลงตัวเพราะเราจะได้เลือกทางเดินชีวิตเราข้างหน้าเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ขึ้นกับลิคนเดียวที่แบบว่า
เนาะ
จะเป็นหมอก็เป็นเลยเป็นนักร้องก็เป็นเลยไม่ใช่
อืม
มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราจะสอบชิงเขาเรียกอะไรเราจะสอบชิงทุนเรียนต่อได้ไหมหรือว่าเราเราจะคุยกับบริษัทแล้วบริษัทโอเคกับเรายังไงอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยทำให้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องรอคุยกันก่อนจะตอบได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ่ะ
อืม
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะมาเจอกันนานทีปีหน
ก็
วันเด็กด้วยหลายคนอ่ายกให้พี่ฤทธิ์เป็นไอดอล
<laughs> ครับก็คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนก็วันนี้มากันเยอะเลยนะครับไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำตอนแรกพอเห็นว่าเป็นวันเด็กแล้วเป็นตอนกลางคืนก็เลยคิดว่าแบบ
อ่า ค่ะ กลับบ้านนอนแล้วหรือเปล่า
จะ ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแบบ แอบคิดไปก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็แบบคนเยอะมากเลยวันนี้ดีใจมากนะครับก็ก็เดี๋ยวต่อไป
อ่า บอกเด็กๆไหมเออ
ก็จะเจอกันบ่อยขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือริทผ่านบล็อกที่หนักที่สุดของปีห้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเริ่มสบายขึ้นแล้วก็จะทำให้รับงานได้มากขึ้นก็ลงมากรุงเทพบ่อยขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็สำหรับเด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่บอกน้องๆไง
วันเด็กก็ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับอยากที่ฝากก็คือฝากเรื่องเดิมทุกปีเพราะว่าหน้าที่ของเด็กตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกเว้นตั้งใจเรียนเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่พอนะครับเรื่องหาเงินเรื่องอะไรเลยยังไม่ต้องทำใช่ไหมครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องตั้งใจเรียนเราทำไปก่อนนะครับแต่ก็อย่าเครียดเกินไปไม่ใช่ว่าต้องอ่านหนังสือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนไม่พักผ่อนเลยนะครับอย่าลืมหาเวลา
ค่ะอืม ค่ะ มาเชียร์พี่ฤทธิ์บ้าง
เล่น <laughs> ไม่ใช่มาเชียร์ลิก็ต้องมา <laughs> ไม่ใช่
เออเออ
ก็ต้องหาเวลาเล่นบ้างหาเวลาพักผ่อนบ้างเล่นเกมก็ได้เล่นกีฬาก็ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้แต่เพียงแค่อย่าลอกนู่อย่านอกลู่นอกทางนอกกรอบเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ให้ตัวเองสบายที่สุดบวกกับทำหน้าที่ให้ของตัวเองให้ดีที่สุดพอ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องเรียนก็ไม่น่าจะยากอะไรใช่ครับ
ค่ะส่วนวันเด็กนะคะ
สุขสันต์วันเด็กเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ฤทธิ์อินเสิร์ต ครับ